เกาหลีเหนือจัดการเดินสวนสนามครั้งใหญ่มามากมายหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ และทุกๆ ครั้งที่มีการจัดเดินสวนสนามก็จะสามารถทำให้เสียงหัวเราะเยาะของฝ่ายตรงข้าม ค่อยๆเลือนหายไปทีละนิดทีละนิด และล่าสุดนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือจัดการเดินสวนสนามครั้งใหญ่มโหฬารอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทำให้เสียงหัวเราะเยาะของฝ่ายตรงข้ามนั้นหายเหือดไปเลยทันที เกาหลีเหนือทำได้อย่างไรนะคะ ครั้งนี้คุณผู้ชม นักวิเคราะห์ชาวอเมริกันรายหนึ่งค่ะบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อเกาหลีเหนือเปิดตัวแผนที่พร้อมด้วยแผนการรบ โดยใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีเมืองใหญ่ของสหรัฐ พวกเขาพากันหัวเราะจนแทบจะตกเก้าอี้ แต่หลังจากเกาหลีเหนือมีความก้าวหน้าในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เป็นลำดับ ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี ตอนนี้ไม่มีใครหัวเราะเยาะเกาหลีเหนืออีกต่อไปแล้ว และยิ่งประเทศนี้ขนอาวุธออกมาโชว์มากแค่ไหน ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใกล้แผนที่ที่วางเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แผนที่ว่านั้นวางอยู่บนระบบขีปนาวุธข้ามทวีป สี่ แบบ และทั้ง สี่ แบบนั้นเกาหลีเหนือก็ขนออกมาโชว์ในการเดินสวนสนามเมื่อวันเสาร์ โดย สอง แบบเป็นอาวุธแบบใหม่ล่าสุด ระบบอาวุธ สอง ระบบที่ได้รับความสนใจสูงสุดเท่าที่ดูนะคะ นักวิเคราะห์บอกว่าพวกมันอาจจะเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปใหม่ล่าสุดของเกาหลีเหนือทำให้ปัจจุบันประเทศมีอาวุธข้ามทวีปรวม สี่ แบบทั้ง สอง แบบถูกลำเลียงมาในท่อ ซึ่งก็เป็นของใหม่สำหรับประเทศนี้เช่นกัน ทำให้ขีปนาวุธนี้สามารถเคลื่อนย้าย หลบซ่อน แล้วก็ยิงได้อย่างรวดเร็ว แม้บางคนอาจจะมองว่าภายในท่อที่นำมาโชว์อาจจะกลวง แต่มันก็ส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เหมือนอย่างกรณีการเปิดตัวของขีปนาวุธรุ่น เค เอ็น ศูนย์ แปด ซึ่งก็ถูกนำมาโชว์ก่อนในการสวนสนามจากท่อของมันสรุปว่าอาวุธใหม่แบบแรก ยาวกว่าขีปนาวุธใดๆของเกาหลีเหนือที่ถูกออกแบบมาให้ยิงถึงชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ แม้ว่าจะยังไม่มีการสาธิตถึงศักยภาพของมัน และจากขนาดของท่อมันอาจจะติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว แต่คาดว่าเรื่องนี้ยังอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีค่ะ สำหรับรถที่ใช้บรรทุกท่อสำหรับขีปนาวุธแบบที่สองก็เป็นพัฒนาการที่สำคัญเช่นกันโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกาหลีเหนือได้นำเข้าเชสซีรถบรรทุกขนาดใหญ่ หก ชุดจากจีน ในปีถัดมาก็ได้เปลี่ยนมันเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่ แต่มันใหญ่กว่าขีปนาวุธทุกรุ่นที่ประเทศมี ทำให้สงสัยกันว่าพวกเขาจะเอามันมาทำอะไร และคำตอบก็มีออกมาเมื่อวันเสาร์ค่ะ สำหรับท่อที่อยู่บนรถมีขนาดพอๆกับที่ใช้กับขีปนาวุธข้ามทวีป และเชื่อกันว่าประเทศนี้เริ่มพัฒนามันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นอย่างน้อย ดังนั้นท่อที่เห็นจึงไม่น่าจะเป็นแค่ท่อเปล่าๆ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเหมือนกับขีปนาวุธข้ามทวีปของรัสเซียที่ชื่อโตโปล ซึ่งก็แสดงว่าโครงการอาวุธของพวกเขาพัฒนาไปได้ไกลมากในเวลาสั้น และเมื่อดูจากขนาดแล้วมันใหญ่พอที่จะยิงถึงทุกแห่งในสหรัฐได้เลยค่ะ การใช้รถบรรทุกมาบรรทุกขีปนาวุธแทนการใช้รถเทรลเลอร์ลาก ก็ทำให้มันเหมาะกับระบบถนนที่ไม่ค่อยดีของประเทศนัก ทำให้ข้าศึกสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของมันได้ยากมากขึ้น เรื่องนี้หมายถึงว่าพวกเขาต้องการการรับประกันเรื่องศักยภาพในการตอบโต้ แม้ว่าจะถูกสหรัฐโจมตีก่อนก็ตาม เมื่อพูดถึงระบบการหลบซ่อนที่ว่านะคะ พวกเขาก็มี เค เอ็น หนึ่งห้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่แม้จะยิงไม่ถึงสหรัฐ แต่ก็จัดการกับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นได้ ระบบนี้แทนที่ระบบขนส่งจะเป็นล้อมันกับใช้ระบบสายพาน ทำให้มันสามารถซุกซ่อนอยู่ตามถนนลูกรัง หรือถนนตามช่องเขาได้ มันใช้เชื้อเพลิงแข็ง เท่ากับว่ามันมีเชื้อเพลิงอยู่เรียบร้อยแล้ว มันจึงสามารถยิงได้ในเวลาอันรวดเร็ว เค เอ็น หนึ่งห้า ได้รับการทดสอบภาคสนามแล้ว ทำให้มันใกล้กับการพร้อมรบมากกว่า ส่วนกองทัพเรือก็นำ เค เอ็น หนึ่งหนึ่ง ออกมาโชว์ จริงๆแล้วมันก็คือ เค เอ็น หนึ่งห้า เวอร์ชันแรกๆ แต่ที่พิเศษกว่าคือมันสามารถยิงจากเรือดำน้ำได้เลย การที่เกาหลีเหนือมีเรือดำน้ำติดขีปนาวุธลำเดียว มันจึงเป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้านมากกว่า แต่แม้พิสัยการยิงจะไม่มาก คือราว หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่เรือดำน้ำก็สามารถเข้าไปยิงใกล้เป้าหมายได้ การตอบโต้จึงทำได้ยาก ความทะเยอทะยานของเกาหลีเหนือในครั้งนี้อาจจะยังไม่สามารถพิสูจน์ศักยภาพที่แท้จริงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่มความพยายามเข้าไปอีกสักนิดหนึ่ง ความทะเยอทะยานนั้นๆก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ค่ะ